สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เชิญครับ
คุณก่อนฮะ
ผมพล่ากุ้งครับ
ผมเผือกแฮ่คุณพูดชื่อคุณสิ
ผมเผือกครับ ครับ
ผมพล่ากุ้งฮะ
ครับผมก็ผมรับบทเป็นเรดครับ
ผมมาพากย์เรื่องนี้ผมเป็นเอ่อเป็นอะไรวะ
ดูโปสเตอร์ดิโปสเตอร์โอ้โปสเตอร์ก็ไม่มีด้วยมาทำไมวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ฮะนี่ Angry Bird อ่ะ
ผมคือใครวะเดี๋ยว
เลนนาด
อ๋อเลโอนาร์ด
เออเออ
ครับผมผมหมูเขียวเลโอนาร์ดครับผม
หมูเขียวหมูตัวร้าย
ครับผมนะฮะแล้วก็มีจริงๆต้องมีคนหนึ่งคือคุณฟรอยด์
ครับ คุณฟอยนี่เป็นตัวนี้
ฟรอยด์เป็นตัวเหลืองนะฮะ
ตัวเหลืองตัว
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชัก
ชักนะฮะ วันนี้ก็เลยชักเลยครับผมนะฮะ <laughs> นัดนัดสี่โมงนะครับผมเนี่ยปาไปหกแล้วฟอยยังไม่โผล่เลยนะครับไม่รู้ไปชักอยู่ที่ไหน
เออ ไหนบอกตัวนี้วิ่งเร็วไม่รู้ไปวิ่งอยู่ไหนวะเนี่ยน่าจะมาถึงแล้วนะ
ครับผม
เออเหลือเราสองคนครับ
อืม ไม่อยู่ก็โดนไปนะครับผม
ครับครับ
อ่า
จริงๆเราแฟนเกมทั้งคู่เลยนะบ้านคุณพล่ากุ้งนี่มีแต่เกมทั้งบ้าน
ครับผม ผมเป็นขาเกมอยู่แล้ว
โถส้วมยังไม่มีเลยบ้านมีแต่มีแต่เกมวางเต็มเตียงเติงไม่มี
ครับผมขี้เกินกาบเต็มคุณจะบ้าเหรอครับผมต้องมีโถโถโถแล้วคุณเล่นหรือเปล่า Angry Birds
อ่าเล่นสิต้องโหลดมานะนะใครก็ต้องโหลดนะผมว่าผมเคยเล่นอยู่แล้วผมเล่นภาค
อ่า
Star Wars ด้วย
คือสุดยอดไม่ธรรมดาคือมันมีหลายภาคมากแต่ว่าที่คลาสสิกคลาสสิกคือต้องบอกว่าเล่นภาคแรกเนี่ยผมคลาสสิกสุด
ใช่ไหม อืม อ่าคลาสสิก
เพราะว่าหาทางคือมันมีบางด่านที่เราต้องแบบพอดีเป๊ะจริงๆถึงจะผ่านไม่งั้นมันต้องเล่นอยู่อย่างนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่ เครียดนะ
เครียด
<laughs> ยิงอยู่นั่นน่ะเอ๊ะทำไมมันไม่ไม่ถล่มสักทีวะไม่ตายสักที
แต่ก็รอดได้ด้วย YouTube ครับผมติดขีดไหนก็จบ
<laughs> เออเหมือนกัน
YouTube
ใช
นะฮะมี่คนเล่นผ่านเขาอัดให้ดู ครับผมต้องบอกเลยฮะว่าพอ
<laughs>
Angry Birds นะครับมาเป็นแอนิเมชันนะฮะผมบอกเลยว่า หนึ่งคือภาพจะสวยมากๆในในเกมเราจะเห็นเป็นแบบกึ่งกึ่งทู
อืมอืมอืม แบนๆนะ
ดีแบนๆแต่นี่เราจะเห็นเป็นแบบ
อ่าอ่าอ่า
ทรี ดี ได้เห็นแบบรอบรอบตัวเลย
ครับ
ฉะนั้นเรื่องราวของมันเนี่ย Angry เนี่ยมันแปลว่าหิว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าโกรธไอ้บ้าเออ
อ๋อโกรธ
โอ้
Bird ไม่ต้องพูดถึง
ครับ
แมวไม่ใช่แน่แมวไม่ใช่นกแน่นอน
เบิร์ด นก อ่า
นกโกรธทำไมนกถึงโกรธ
ครับ เออ
อ่า
เออเออจริงจริง
นะฮะทำไมนกถึงโกรธแล้วโกรธจากอะไรแล้วหมูหมูน่ากลัวตรงไหนมาเป็นตัวร้ายได้ยังไง
น่าจะ อื ม เออ เออ
อ่า
ต้องไปติดตามดูเพราะในเกมเนี่ยมาถึงก็ก็ยิงหนังกระติกกันละ
ครับผม อ่า
ถล่มหมูกันแล้วเราไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ถูกกันแล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วเลสมันมายังไงแล้วชักกับบอมรู้จักกันได้ยังไงแล้วหมูมาจากไหนแล้วมาทำไม
เออ อ่า ใช
ทะเลาะกันทำไมเดี๋ยวจะได้เห็นในแอนิเมชันเรื่องนี้ครับ
่ รับประกันว่าดูเดือดแน่นอนนะฮะ
ครับ จนถึงวินาทีนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าทำไมมันได้เป็นหมูเนี่ย <laughs> นอกจากว่า
คุณ
มันมีรองเท้าตัวหมู
รองเท้านี่ไง
รองเท้าหมูอยู่ที่บ้านแล้วเอามาเองด้วย
คุณ ผมพูดตรงนะ
เออ
คุณเป็นเลสใช่ไหม
ผมเป็นเลส
ตอนวามา cast
เออ
ผมก็เป็นเลส
อันนี้ไงเนี่ยผมสังหรณ์อยู่แล้วว่ามันจะมาแข่งกับผมแล้วจะมาอยู่ดีเป็นลงเป็นหมู
นั่นสิผมเป็นเลสปุ๊บแล้วพอตอน casting อยู่มาสักชั่วโมงกว่าพากไปหลายซีนเลย
เออ เออ อ่า
พอเดินออกปุ๊บ produce บอกผ้าผ้า
อืม
ลองเป็นเลียวหนาดสักนิดหนึ่งได้ไหมนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เออจริงเหรอ
ผมก็ลองสักฉากเดียว
อ่าอ่า
อีกสามวันถัดไปโทรกลับมา
ขำขำ อ่า
ทางอเมริกาบอกผ้าเป็นเลียวนาดนะ เอาพี่แล้วใครแล้วใครเป็นเลสอ่ะไอ้เผือกไอ้เผือก
เอาเนี่ยผมว่าแล้วผมสังหรณ์ว่ามันต้องมาแข่งเป็นเล็กกับผมยังไงก็ไม่รู้ ดูเป็นคนขี้ยั่วเหมือนกัน
ไม่แต่แต่เป็นเลโอนาร์ดเนี่ยขอบอกว่าเป็นสไตล์ผมจริง
อืม โอ้โห
คือทางอเมริกาเขาเสียงใหญ่ๆแต่ว่าผมเนี่ยเสียงก็ไม่ได้ใหญ่
อ่า เป็นจะใหญ่
แต่มันได้เป็นเลโอนาร์ดเพราะอะไรมันมีจุดมันมีจุดอยู่ตรงนี้
แนะนำให้ดูพากย์ไทยเลยครับ
เออ
คุณจะได้เห็นว่าเรียนนานมาจากไหนด้วยอ่ะ
เออจะรู้เลยว่าเลโอนาร์ดเนี่ยเป็นคนที่ไหน
คนที่ไหน
ครับมันมันอยู่ตรงนั้นเลย
เออครับครับฟอยนี่เหมาะนะผมว่าฟอยเสียงมันเหมาะคือมันเป็นคน
เออนะฮะ
เสียงแหลมแหลมพูดอะไรน่ารำคาญอ่ะ
เออ
แล้วมันเหมือนไอ้ตัวชาร์กไอ้ชาร์กมันจะพูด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 ของมันอยู่นั่นน่ะแล้วเสียงแหลมแหลมแล้วก็พูดเยอะเหมือนแรปตลอดเวลาอย่างเงี้ยผมว่าฟอยอ่ะเหมาะกับชาร์ก
เออเออ เอางี้ผมพูดตรงๆเลยนะนี่คุณเผือกพูดหมดละ
อืม อ่า
ฟอยเหมาะกับชักทำไมฟอยไม่ได้เป็นเลส
เออทำไม
บารมี บารมียังไม่ถึงคุณ
แหมเขาพูดไปเขาบอกว่าถ้าผมไม่ได้แล้วผมมีปัญหาก็พล่ากุ้งเบอร์สอง
ยังไม่ถึงคุณ เออแต่แต่ฟอยฟอยยังอีกเยอะเด็กอีกเยอะคนนั้น
อยู่แล้ว ตอนอืมใช่ ต้องเริ่มจากตัวตัวนี้ตัวสมทบก่อน
อืมอืม
เพิ่มความเร็ว เฮ้ยเออ เฮ้ยเออโอ้ยเออเออ ว้าวว้าวว้าว เออโอ้ นี่มันหลงทรมานชัดๆเลยอะ
สำหรับตัวเรสเนี่ยยากตรงที่ เขาเป็นคนพูดเยอะแล้วเป็นคนอารมณ์สวิงมากเรสเป็นคนเหมือนไบโพล่า
อืม อืม
ในประโยคเดียวกันเนี่ยต้นประโยคโมโหกลางประโยคประชด
อืม
ท้ายประโยคกลับมาโมโหอีกแล้วอะไรเงี้ยมันต้องแบบโอ้โหเปลี่ยนอารมณ์เยอะมากขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา
อ๋อขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลง ซ้ายขวาซ้ายขวา B A B A
แล้วยิ่งเวลามันโมโหเนี่ยต้องใช้พลังเยอะอันนั้นสูตรคอนทราเล่นบ้าอะไรเนี่ย
ครับผม
ขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้ย อย่าพ่นใส่ปากเพื่อนเวรละดันพ่นกลับซะงั้น อย่ากลืนเชียวนะ อี
สำหรับตัวเลโอนาร์ดนะครับก็สำหรับตัวหมูเนี่ยเป็นบุรุษที่มาจากแดนไกล
เอาหมูอ่ะ
แดนหมู
เจอแดนหมู
นะฮะคือในใน reference ของฝรั่งเขาเขียนไว้เลยว่าขออยากเป็นแบบขอเป็นแบบ country accent
อ๋อ
อา country accent เป็นประมาณนี้เลยเขาบอกประมาณนี้เลยนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้เขาก็ไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขารู้ว่าประเทศเรามีสไตล์นี้ได้ยังไง
อ๋อเหรอ่จริงเหรอเขา บอกเลยเหรอ อ๋อเออว่ะ โอ้โหคันทรีจริง เออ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 
ตอนแรกจะตอนแรกจะแหล่งใต้จะเป็นมี
แหล่งใต้ เอาหมูหมูมาจากใต้เหรอ
หมูจากใต้ก็ก็ไม่ก็ถนัดถนัดอีกฝั่งหนึ่งมากกว่าก็เลยไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า
ก็อารมณ์คล้ายๆกันหมูก็จะเป็นอารมณ์ที่แบบล่อหลอก
อ่าอ่า
คือมาแบบเข้ามาในหมู่บ้านของของนกแล้วแบบสร้างภาพให้นกเห็นว่าเนี่ยคือความสุขที่เหล่าหมูจะมามอบให้
เหมือนเป็นคนดี
เสียงเหมือนอบอุ่นแต่ในความอุ่นนั้นมีความเจ้าเล่ห์มีความร้ายแฝงอยู่
อ่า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 จริงจริง
อ่า แล้วก็จะมีเนอร์แบบนี้แหละ
แล้ว แล้ว
โผล่มา
แล้วต้องประคองสำเนียงด้วย
ประคองสำเนียงด้วย เรียกว่าเนอร์ไปหลายวัน
เดี๋ยวรู้เลยว่าหมูมาจากไหนพอดูเรื่องนี้นั่งรถทัวร์มาจริงๆแล้ว
เออ เออ ครับผม ข้าพเจ้านี่แหละคือหมู อืม อืมเอ๊ะ เชื่อเลยให้ตายฮะเชื่อมันจริงๆอ่ะ อ๋ออ่ะขยับละเฮ้ยผิดทางเฮ้ยผิดทาง เฮ้ยโอ้ เสียแรงซ้อมมาเป็นร้อยรอบเอามานี้ เดี๋ยวไปใหม่เทคสอง
ครับก็ฝาก Angry Birds The Movie ด้วยนะครับสำหรับบทของของเรสเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับ ลูกหลานดูได้นะครับ ไม่มีคำหยาบไม่ได้ด่ากันรุนแรงนะครับ แค่โมโหนิด ๆ แค่นั้นเองหนังน่ารักครับ ดูได้ทุกเพศทุกวัยครับ ทางครอบครัวครับ ออกมาดูได้เลย สิบสอง พฤษภาคมครับ มีระบบ ทรี ดี ด้วย
ครับผมนะฮะ Angry Birds The Movie นะครับก็เรียกได้ว่าเข้า
ครับ
ทรี ดี อย่างที่บอกนะฮะแล้วก็เป็นหนังที่ดูได้ทั้งครอบครัวจริงๆ
อืม จริง
นะครับผมลูกเล็กเด็กแดงนะครับผมพาแฟนไปดูก็สุดยอด
อืม อ่า
นะฮะตัวร้ายก็ไม่ได้ร้ายแบบโอเวอร์ไม่ร้ายแบบอาฆาตมาตร้าย
เออ พอตอนจบก็น่ารักนะ
ร้ายน่ารัก
อ่า น่ารักนะอืม
อ่าเราร้ายแบบน่ารักคือแบบน่ารักทั้งเรื่องแล้วเป็นแอนิเมชันที่ต้องบอกว่า
อืม
โอ้คนทำเขาแบบสุดยอดจริงอ่ะ
อืม ไม่มีพิษมีภัยเรื่องเนี้ยใส
มันล้ำไปเยอะมันล้ำไปมากใครที่ยังไม่เคยดูแอนิเมชันผมบอกเลยว่าหนึ่งคือคุณต้องมาดูแล้วสองคือคุณต้องมาดูพากย์ไทยด้วย
ๆอืม ใช
เพราะว่ามีระดับซุปเปอร์สตาร์
่ อย่างเราสองคน
เผือกพล่ากุ้งแล้วก็ตัวสมทบอย่างฟรอยด์มาช่วยพากย์นิดนึง
อืม <laughs> ครับ
นะครับผมต้องมาดูฮะ
<laughs> ติดตามด้วยครับ
ครับผม